ได้ก็ครบแล้วไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยมาผมโดดเองมา
<laughs>
And that's how you get the job done.
เอามาส่งมา จะเลือก
Here we go.
เหยื่อพี่ เอง
I'm the jump master.
ไอ้ สัตว์ไม่ชอบสีเขียว
Hope you're ready. Let's do this, brothers.
ไอ้เหี้ยตัวซ้าย
เหี้ยมันบินไปไกลวะ
Made it through.
เหี้ยมัน
ตัวซ้ายทำคิ้วอ่ะ
โอ้โหส่องเห็นขนาดนั้น
เหี้ยเยอะเว้ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัวซ้ายทำคิ้ว
นี่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยผิวนะเหรอ
ดีเหี้ย
ไอ้สัตว์นี่ไง ผิวนะเหรอ อ้าวแม่งลงรถไฟไปแล้ววะ
เหี้ย ตกใจเลยพี่เอก
เฮ้ยมันไม่ลงไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย คิดว่ากูปล่อยมันกระเด็นไปแล้วนะเหี้ยเอา จะตายแล้วพี่
Enemy down.
เอาไม่ตายเอาไม่ตาย
Round
เฮ้ยทำไมยิงแม่งไม่โดนวะ
Some good news. We're in the next ring.
บนรถไฟมีเกาะอยู่
Attention.
เหี้ยกูล่วงแล้ว
Enemy up.
Blood.
Haha, first blood.
ชุบเอง
Attention.
ถึงละบอกแล้วตัวซ้ายนี่ตัว
Champion made a poor choice.
เปรี้ยวเลย เฮ้ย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 
อีเหี้ยคน เข้าไปข้างในก่อน
ทางไหนวะทางไหนวะ
เหี้ยกูฮิวก่อน
เฮ้ยเกาะม่วงมีข้างล่างพี่มาเก็บ แล้ว
Body shield here. Level 3.
เร็วเร็วเร็ว
มียังมีปืนมีอะไรยัง
มี triple take อย่างเดียวเนี่ย
อันเอานี้ไปเอาสเกล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
I downed an enemy. Reloading. Enemy taken out.
Good kill, brother.
ดูก่อน
มี select fire
เก็บไปได้เดี๋ยวเก็บ ไป ขึ้นข้างบนไหม
ได้
กระสุนโคตรน้อย
ไม่มีของเติมพลังเลย เฮ้ยเสียงใครเปิดเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยนี่
คนเข้ามาข้างล่าง
มาข้างล่างอ่ะ
เหรอ
เออ
เอาไงอ่ะ ข้างบนก็มา
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เก็บไปที่นี่ก่อนแล้วกัน
อะไรวะ มันหรือมันเก็บแบนเนอร์ไอ้เหี้ยนั่นเป็นเฉยๆวะ
เห็นไหมเนี่ย เออว่ะ
เออ
ไปชุบ
ไอ้อยู่นี่อยู่นี่นี่ เออตายไอ้สัตว์
ไหนวะ
Reloaded. Very good. We finish off the whole squad.
เหี้ย
คนชุบมีคนชุบตรงไหนไม่รู้
มีกระสุนบ้างไหมเนี่ย
เอ็กเกาะ
Level 3.
แมตตีฟดีกว่า เมื่อกี้จะกันโบแบบ แล้วว่า
ไปต่อกัน เฮ้ยนู้นนู้นนู้น
Target spotted.
อยู่หน้าถ้ำ
ไหนหน้าถ้ำเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้ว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 
มีตรงนี้ด้วย
Contact with target.
Frag out.
นี่มาแล้ว
ที่สูงมัน
อยู่หลังนั่นน่ะ อยู่หลังนั่นน่ะตรงนู้นน่ะ
อะไรคือตรงนู้น
ตรงหน้าถ้ำอ่ะไอ้ที่แผงกั้นน่ะ
ไม่มันมีตรงแถวบ้านตรงเนี้ยเมื่อกี้กูเห็นตรงนี้ ต้น
Over there.
ผมออกมาที่
มันไปนู่นแล้วว่ะ มันวิ่งหนีไปแล้วว่ะ
เหรอ เออมันวิ่งขึ้นเนินไปละ
Heard that.
ชี้ยุงกัด
เฮ้ยมันเฮ้ยมันลงมาพี่มันลงมาด้วยมันลง มามันจะปะทะ
Hostile over there.
มันต้องการปะทะผมอยู่ข้างบนนี้เนาะ ผมอยู่ที่โล่ง พี่ค่อยตุ๋ยมาแล้วกัน ผมยิงเนี่ยผมยิงเรียกมาก่อน
แล้ววะ
มันต้องมาหาผม
มันอันติเว้ย
เออมันกลับไปแล้ว
มันเลยวิ่งมาบวก
เออผมเห็นละ
ไป เราต้องไปดูว่าแท่นมันอยู่ไหน
นี่ เห็นนะเห็นป่ะอยู่นู่นอยู่นู่น
Over there.
งานน่ะอยู่ใกล้ๆพี่ตัวหนึ่ง
แตกแล้ว111
I'm spotted, taking fire.
ระวังระวังอันติ
กอดทองกอดทอง
ล่วงแล้วตัวหนึ่ง
Taking damage.
กอดทองวิ่งเข้าไปแล้ว กอดทองเจ็บอยู่
Pulling the airstrike.
ผมปาอันติไปตรงควันมันนะผมปาอันติไปตรงควันมันไม่ต้อง เข้า
Need to recharge my shields.
We're all inside.
Careful, EMP incoming.
อื ม
There's another squad attacking.
ไม่มีอีกตี้พี่เอกถอยออกมา มีอีกตี้มามีอีกตี้มา
Going to phase.
เออมันได้อันติมาด้วย มันเอาอันติที่นั่นมา
Charging shields.
Recharging my shields.
มันชุบเพื่อนอยู่นี่หว่าในบ้านเดี๋ยวก่อนนะ
Throwing thermite grenade. Throwing thermite grenade.
เฮียถอยดีกว่าวะไม่เห็น
มีตีเข้าไปมีตีเข้าไป
Recharging my shield.
มีตีเข้าไปพี่ถอยมาจากบ้านหลัง นั้น
Need to recharge my shields.
ได้ยินเสียงมันชุบอยู่อะ
ได้ยินเหมือนกัน เข้าไปยิงกันละ
ชาร์จพลังเราเข้าไปเติร์ดดีกว่า
Patching myself up a bit.
ผมเข้ามานี่ดีกว่า
อืม
อ้าว
ผมมาหาระเบิดผมมาหาระเบิดเฉยๆ
ไปไหน
ผมรอมันออกมาอยู่ข้างนอก
พี่ผมว่าหมดแล้วตีหนึ่งไปชุบอยู่ชุบอยู่เขาเลย
เฮ้ย
พี่
New kill leader. Go and watch out. I'm taking fire. Reload.
Enemy taken out.
ข้างบนหนึ่งตัวโอเค มีอีกตัวมีอีกตัวข้างบน
ไอ้เหี้ย
Reloading.
ออกมาดิ
เข้าไปดิเนี่ยหมดแล้ว
Enemy taken out.
โอเคพี่ผมดูด้าน นอกให้ไง
Good job.
ว่ามันมีตัวเปล่า
มีอีกเปล่าวะ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วลวงเอา
ของดีนะ มึงเหี้ย
Recharging my shield.
ของม่วงอยู่นี่
Body shield here. Level 3.
โอ้ของแม่งอย่างฟู
ของแม่งโคตรดี
เฮ้ย คน
คนปะวะ
ใช่ ใช่ ปะ
Just giving my shields a
เสียงหุ่นยนต์อะ
หรือว่าพี่ผิง
recharge.
หรือว่าเสียงพี่ผิง
เสียงหุ่น เฮ้ย
เอกน่าจะได้ยินชัดกว่า
Movement in progress.
เสียงเหมือนหุ่นยนต์นะอยู่ข้างนอก
We get some good news. We're in the next ring.
ผมก็ว่าผมได้ยินเสียง
เนี่ย
เนี่ยข้าง
อยู่ข้างบนหลังคา
เออหุ่นยนต์
นอกอยู่ข้างบนอยู่บนหลังคาเดี๋ยวอันติผมจะได้แล้วพี่เราอยู่ในวงไม่เป็นไร
เห็นวะ
มันรอเราอยู่
นิ่งๆ
Attention.
มันรอเราอยู่
Delivering care package.
Hey, care package. I love these things.
มันชาร์จ พลังอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโยนอันติตรงเราเนี่ยแหละ
Signaling an airstrike.
Airstrike.
ดูตรงหน้าต่างนะ เดี๋ยวมันหนี
ไม่โดนหรอก
อ่า
เฮ้ยมันสแกนมา
บวกกันอยู่เราต้องไปแจม
ดีที่สุดคือการเติร์ดเนี่ยแหละ
อยู่ข้างนอกว่ะ
ก็เราออกอุโมงค์ไปไง พี่จะออกทางนั้นออกได้เหรอ
ไม่คิดว่ามันแบบบวกกันในอุโมงค์
ค่อยๆค่อยๆ
1 minute till ring close.
เราวิ่งเข้าวงก่อน ผมยังไม่เห็นตัวมัน
วันน่าจะข้างหน้าเราเลยเสียงใกล้แล้วเนี่ย
ในบ้าน ในบ้านน่ะ ในบ้านข้างหน้าเลยเนี่ย
Target spotted.
ร่วงหนึ่ง
I downed an enemy.
Reloaded.
ตรงนี้ก็มีอีกตัวนะอีกตีหนึ่งเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย ไม่มีสติระวัง
อ้าว
เฮ้ยยิงผมไหม
นึกว่า
ยิงไอ้เหี้ยนั่นดิ
นี่
ผมจะนิดมันก่อนนะ
โอ
ข้าง้บนข้างบนข้างบน
มาซ้ายซ้าย บนหลังคา
Good, we took out.
โดนไป70แล้วอยู่นี้
Making contact with enemy.
ตรงนี้เออมาเจอโอเค
Taking shots. Enemy down. Reloading.
พี่ฟินิชมันเลย ผมดูให้
This was the outcome yesterday. It's just the way it is.
มาอีกว่า
Other squads attacking.
อุ้ยตีตี
Focus. Check your tech.
มา
That EMP could have knocked it out.
ผมโยนอันติไป
Signaling an airstrike.
Need to recharge my shields.
ดาว โดนด้วย เจ็บอยู่ อยู่ตรงฮิวโดนอ่ะ
Killed an enemy.
Nice.
เรายังอยู่ในวง ผมดูให้มันอยู่ด้านข้างขวาพี่
นู่นนู่นนู่น
ผิงเข้าบ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปหลบเข้าบ้านไป
Target over there.
เราว่าที่จะเกาะจะแตก
Arcstar out.
อยู่ไหน
ไม่พี่อยู่ในบ้านไปพี่อยู่ในบ้านไปเดี๋ยวผมดูให้ รีอะไรให้พร้อมพี่เอ็กมี heavy ammo ให้ผมหน่อยปะ
มี อืม
โอ้ผมรู้ได้
มันอยู่ขอบวงเลยนะ
เออไม่เป็นไร
Ring closes in a minute.
นี่อยู่นี่นี่
Hostile over there.
อยากได้ระเบิด
นี่ตรงนั้นอีกตัว
Contact.
สองตีเลย
Ring's not too far. 45 left.
เข้ามาในบ้านวะ
ระเบิดปะ
เออเก็บระเบิดก่อนนะ
ชิลแบตใครเอาปะ
ไม่
Less than 30 seconds.
เฮ้ยได้ยิน เสียงคนเหมือนเขาคนนั้นว่าปะ
Ring's nearby.
มันบวกกันแล้วมันบวกกันแล้วบวกไหน
มันบวกกันอยู่
บวกกันในบ้านหลังนู้น
นู่นบ้านนี้บ้าน
เข้าดิเข้าดิ
ไปเร็ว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 สอง squad แล้วสอง squad แล้ว
Good, only one squad left.
ไปเข้าเลย ตีท้าย
ผมนำเอง ใครก็นำก็ได้ไปเลย
เข้ามาแล้ว
อุ้ย
ลงแล้วตัวนึงเข้าเลยชาร์จ
Enemy down.
I downed it.
เย
เรียบร้อยไอ้
้
เรียบร้อยตีสุดท้ายไอ้สัตว์ว่าไงวะฮะ
สั ส
ว่าไงวะ
อืม
You are the
เย
เรียบร้
Apex Champions.
้
อย
อย่างรอ
ส่งเข้านอน ส่งเข้านอน
เดี๋ยวเฟี้ยวไป
นี่ damage เหลือเฟือกันทุกคนเลยอ่ะดูดิ ทำไมไม่ได้ kill เลยอ่ะโอ้ย
<laughs>